ตีกันได้นะ
อุ้ย เฮ้ย นี่อยากตีกัน โอ้ เจ้าตลอดเลย
ตีน้องก่อนลูก
เฮ็ดหยังกับน้องนั้นน่ะ บ่ ว้าย
ป้อมนาน
สบายดี ลืมแล้วบ่มาแต่โรงเรียนลูก ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ
อะจิ๋ว
ค่อย
อะจิ๋ว
อ่ะ สบายดีป้าลุงก่อน สิไปไส บ่ น้ำมันดม สบายดีก่อนค่ะ สบายดีก่อน ทำอย่าอุ้มนะ
สบายดี
สบายดี บ๊ายบายนำ
สบายดี
ไปใช่นะ
ใช่ช่วยนะ
เอ้า เพียงเลย เด้
ใช่
เฮ้ย
เพียงบอกว่าเราถือแต่เฉยๆ เลย
อีหล่ามาโรงเรียนบ่บัดนี้ ไผเขียนหยังมื้อนี้นะ เขียนหยังมื้อนี้
ดูเขียนอะไรบ่
เขียนตัวใด เจ้าเขียนหยังมื้อนี้นะ
เขียนคอควายกับงองู
ใช่ เจ๊ปึ้มมีบ่ ปึ้มเอามานำอยู่บ่
เอามาหลาย
ใช่ มามึงดู มา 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 มา
ยุ่งกันนะแหละ ยุ่งก็เบิดเลย
เพิ่นเขียนหยังก็ ขอไข่ คอควาย หู ให้เปิดเบิ่งอยู่แจ้งนี่ก็ได้ลูก เปิดเบิ่งอยู่นี่มา มา ชิด ชิดออก อุ้ย
ยังเปิดบางอย่างนะ
เพิ่นเขียนงามมื้อนี้นะ เบิ่งดู เบิ่งดูลูก อีหล่าเขียนหยังก็มื้อนี้ เพศผมให้คืองามแท้ สาวครูบ่ได้ว่าที่ไหนบ่เสือเจ้าอีกนะ
ดีเด้อ
เอ้ย ใช่ลูก มันถุงน้อยบ่ อยู่ถุงน้อยพี่นะ แต่เก่านะ เฮ้ย ป้า จากอันนั้นน่ะ
เอ้ย
ป้าด คือมาถ่ายที่นี่
เบิ่งเอาผ้าไว้ดิ
ให้เอาเงินเบิ่งก่อน ป้าดโต เขียนอัน พื้อออกลูก พื้อออก
พวกใบยังอันนี้เฮ้ย
มันคือหลายใบแท้นี่
พื้อออกก่อน
ป๊า เอาตัวนี้
เมียนี่
คือขาด <laughs> มันคือขาดโด
เจ้าคือเห็นแนวนี้ลูก
มันสุกเบื้องหนึ่ง
น้องบิวดี้แบบเตียงทองดี <laughs> ทองดี
บ่
นี่นี่นะ
แม่มันคือเป็นแนวนั้นอะนะ
โอ้
ได้มา ได้มาเนี่ยเบิ่งให้
อ๋อ
แปด
อันนี้แล้วเขาเขียนนะ
เฮ้ย
อันนี้เพิ่นให้เขียน เพิ่นคือแต้มรูปเอาให้ลูก ตัวใดเจ้าเขียนนะ เบิ่งพื้อให้ป้าลุงในพื้อออก พื้อออก มึงรู้ได้หมากยังนะ
เด้
ใช้เบิ่งให้ เงยหน้ามาเบิ่งดู
เขียนนี่นะ เขียนดำชื่อ
เขียนลำบ่
ไม่อยากได้หมากแปด
นี่นะ
คือบอกหมาก 10 รอด
น่ะ นี่นะ
ไผจะเขียนตัวนั้นคือขี้ได้แท้
ดัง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 
ฮะ
ดัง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 
เบิ่งดูค่ะ เฮ้ย แม่บอกตั้งใจเขียนงามๆ ไม่ผ่านเลยน้องบิว
ไม่ชื่อ
มีลูกน้ำโปมือเจ้าหั่นน่ะ นี่นี่นี่ใกล้หางไก่นี่
น้องบิวดี้
เออ เบิ่งดูตัวนั้นน่ะ ตัวเหลืองๆ น่ะ
มา มา
พื้อเบิ่งตัวนี้ ไผเขียนดุมนะ ได้หมากยังตัวนี้นะเบิ่งค่ะ
อุ้มแล้วเดียวนึงกะ
หมากแปด
นี่ก็หมากแปด อันนั้นได้ค่ะตัวนี้มี
อุ้มแล้วเดียวนึงก็ได้
บ้าได้หาใบผู้พึ่งดูลูกไก่บ่
เดี๋ยวนี้
เพิ่นให้เขียนบ่ลูกเพิ่นให้เขียนบ่คือให้แต้มนี่นะ
ใบยัง น้องบิวดี้
น้องบิวดี้คือเก่าโรงเรียนยังเบิ่งดูอ่านดู
น้องบิวดี้
บ่ผู้นี้บิวดี้จนปรบมือเจ้าพุ่น
เอาบ่เจนี่ว่านำบ่มือขี่ตะลุดนะ
น้อง บิว
นอนข้างในบ่นะ
ดี้
เอออันนั้นใช่โรงเรียนชื่อว่าได้นี่อ่านเงินอ่านดู
ใช่ปลาเสือ
ฮะ
ใช่ปลาเสือ
ใช้ประเฉิดโอ้
ใช้ประเสริฐ
ใช่ปลาเสือ
ใช้ประเสริฐ
ใช้ ใช้ใช้
ใช่
โรงเรียนใช้ประเฉิด
อ่ะ
ใช่ใช่ ใช่
ลองเพลงดูค่ะลองเพลงโรงเรียนดู
ใส่ได้ไม่ใช้ใช้
โรงเรียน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 
เอ้ยไปเอื้อยพาใช้ออกโรงเรียนใหม่เลยนะเอื้อยพาใช้
ไปใส่
เอ้ยภาษา
ไปใส่เฉย
ออกแต่โรงเรียนเจ้านะ เราไปอยู่ใช่บัดนี้
อยู่โรงเรียนใหม่นะ
บ่อยู่ใกล้ห้องเจ้าบ่
บ่อยู่เวียงจันทน์
ไปอยู่เวียงจันทน์
เบา
ปาด
<laughs>
มันแต่ย่านแท้
แล้วไปยังเวียงจันทน์นะ
บ่
ฮะ
ไปยังคือไปอยู่ไกลแท้เราบ่คิดฮอด
กิ้งเอาได้เชื่อแล้วว่าเมื่อขี่ตะลุดทำไมขี่ได้เนี่ยนี่
เออ เราบ่คิดฮอดพ่อแม่แล้วบ่
บ่
บ่เก่งบ่เก่ง
อืม
ได้ไปก็แม่ก็พอแล้วไหน
แล้วแม่เราเว้านะ
แม่เราบอกว่าสิพาน้องไปเฮียนอยู่เวียงจันทน์สิบอก ไปได้สิบ่ได้จ้ะ
เราบ่ได้อยู่โรงเรียนเราไปเวียงจันทน์แต่เราบ่ได้เว้า
ไผ ไผบอกว่าไปเวียงจันทน์ได้ผู้ฮู้
ไผบอกให้ฟัง
เขาคูดู
โอ
คนได้พอ้ใส่ผมสั้นน่ะบ่
แม่
ผมสั้นผมกุ้นน่ะบ่ โดย
ที่น้องเสืออันที่บ้านดิ
เสื้อสีฟ้า เราไปแต่มื้อใดลูก
แต่มือ
ได้หลายมือเลย
กี้พุ่นแหละ
หลายมือเลย
แต่มือเด้
มาบ่แม่คือบ่ขี้หยังนี่ตัวหยังอันนี้น่ะ ขี้กระเดือน
แล้วก็ไก่ก็ไก่
บ่ขี้กระเดือนบ่นี่สีชมๆนี่
เอา
นี่
ไอ้ป้อมเมื่อขี่ดูน้ำเนาะเมื่อขี่รถไฟน้ำเนาะ
คือขี้ได้แท้นี่ได้เขียนหยังอันนี้น่ะ
ป้อมมักเสแอลเนาะมันมักเลาะนะพามันเลาะเลาะ
เอาลูกมันโตยังกับตัวยังบ่ให้เพิ่นเจ้าคู่อ่ะเขียนขึ้นมาซี่แล้วก็วนมาซี่
มักไปไปเลยเนาะ
อันนี้คือบ่ได้หมายหยังตัวนี้นะ ต้นแบบมันบ่
แม่เห็นบ่
ฮะ
เขาเขียนน้ำกระดานนะงามบ่
เออตัวนั้นน่ะงามเก่งตัวนั้นน่ะเขียนผู้เดียวบ่
แม่
อันนี้สาวคู่จับตัวได้สาวคู่จับมือนะ มิว
ตีได้
ตัวได้สาวคู่อยู่จับมือน่ะมาไปเช็ดอย่าเฮ็ดดุดื้อ
เฮ็ด
จะได้ปลาดุงแบบบ่น่ารักเนี่ย
มันได้ส่งไปถึงยังส่งนะ
ขอโทษก่อนขอโทษปลาดุงก่อน
เขาอยากขอโทษแม่
เอ้า
เว้ยขอโทษแม่สิขอโทษแม่จ้ะ
ขอโทษป้า
ขอโทษปลาดุง อ่ะเห็นไหมค่ะ
ขอโทษป้า ขอโทษป้าแป้ง
มันไม่แก้มมาแตะแค่นี้
ขอโทษป้าแป้ง เฮ้ย
ขอโทษป้าแป้งเด้อ
ล่างเซน้ำก่อนนะกิน
เก็บไว้มันนี่ลูก
ปัดทิ้งว่า
บาดผุน ยังก่อไก่ตื่นเช้าบ่ตัวนี้น่ะ
กด
มีกอไก่ขอไข่คอควายนี่เนาะครบด้วยนี่นะ มีตัวยังในบิวนี่บอกป้าลุงเนี่ยอ่านป้าลุงพังนี่ลูก
เขามีแต่เขียนกอไก่
เริ่มตัวยังนี่
อันนี้เพิ่น
ไม่จับให้อ่านชูป้าลุงพัง
อันนี้ให้เจ้าครู บอกใช้กอไก่กอไก่นี่กอไก่นี่กอไก่นี่
วันนี้คือไม่ใช่เหรอคอควายงองัวนี่ตัวเจาะอันนี้
นี่ บอกมันใช้บ่ได้
อ่านให้ป้าลุงพังเนี่ยมีอย่างเนี่ย
ใช้แต่กอไก่
อ่านมา กอยังนี่
กอไก่กอไก่กอไก่ กอไก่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 
ไก่ยังเอาว่าอันคือชาวคู่ลองเพลงพังดูหะกอไก่ตื่นเช้า
กอไก่กอไก่กอ เขาขายร้านในห้าง
ยังนี่ ยังอีก
บ่มีอย่างนี้
มีหรอวะ
ตอนนี้เด้
บ่ชาวคู่ตบกองหึงบ่หึงกอไก่ตื่นเช้า
กอไก่ขอไข่
หันหน้ามาหันหน้ามา
ไก่กินข้าวก็ไข่ในห้าง
อ่ะพรด้วยพรน้ำ
ก็กลัวใจนะ ก็ว่ากินยา
ตัวเห็นบ่เอ้ยซ้ายพรนะ
เบิ่ง
เอ้ยซ้ายพรเพลงต่างวายนะเห็นบ่เพลงพรเพลงต่างวายรู้ดื่มด้วยจ้ะ
ติงติงติง
หนึ่ง
ไม่ใช่อยู่ไหน
เอ้ยซ้ายอยู่วัดโรงเรียนวัดอันนั้นบ่วัดเว้นนี่
ป้อนเนี่ย
คือเบิ่งนักเรียนพ่อแล้วเตี้ยอื่น
อยู่วัด
นักเรียนมาพ่อแต่มาแต่เมืองก็มีบ้านเฮาก็มีคัดเอา
เพิ่นก็เรียนมาก่อน
อ่ะพรดูพรดูพรเพลงสารวันดู
เพิ่นก็เอานักเรียนมาก่อนนะ
เจ้าไปพรบ่ นี่
เพิ่นก็เอานักเรียนมาก่อนนะ
อ่ะเพิ่นเก่งเนาะ
มามามาเข้านะ
เขาไม่อยากเก่งเออใช่แต่บ่อยากเก่ง
มากินน้ำประตูล่ะ อุชายอยากเก่งเด้ออุชายสิได้ไปเฮียนชิโน่น้ำบิวพู ไปบ่ให้เราไปนำบ่ไปบอกเอ้ยดีพู ไปบ่ล่ะ หืม
ไปกับบิว
ไปกับบิวพู โอ้เรามีเงินจ้างเด้อตัวสิจ้างแล้วบ่จ้ะตัวมีเงินหลายบ่
บอก
นี่
ไปใจกับบิว
อุชายสิเอาเงินมาใช้ ลงมาลูก มากินหมูกินหมูขาหมูปิ้นน้ำประตูน่ะโอ้แต่แซ่บแท้นี่บิวบิว
มามา
หนึ่งสองสามลงมา
เดี๋ยว เห็นปะ
ไปกินหมูประตูไว้
หืม
พรเพลงยังวันนี้นะ
No no
เนี่ยเพลงยังนอนอ
no no
นอนอมันคือยังวะนี่
no no
นอนาว
no no
นาว นาว
บ่แม่น
นี่จะลองดูลองดู
no no
โนโน อ่ะโอ้
มันเผ็ดนะ
เออ มันสิลมคอหักลงหันยาไหม ลงมาลงมาอย่าเด้อลงมา
no no
นาว นาว
แม่มากินข้าวนะ แม่
นิวนิว
บ่ว่านั่นแหละบ่แพงแหละ
no no
ลองลองดูลองดูลองต้มต้นมันดูมันวันนี้ใด
no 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 no
กับยังอีก
กับนิวนิว
เจ๋ง
นี่นี่
เจ๋งน้อยเจ๋งน้อยเออ
อ่ะเอากินน้ำแหละมาลองเรื่อง โนโน่โนนี่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฮ็ดมันเปียกยา
เราคิดไม่บอกดื้อ เราคิดไม่บอกดื้อลูก
เออช่วงหูมันเสาคู่อยู่เบิ่งได้นี่ ไพ่ให้มื้อนั้นน่ะให้คิดฮอดชุดผ้าเละนะ เอ้ย บ่น่ารักเลยไพ่ฉีดแบบฉัน เอ้ยนางเฮียนบ่ดื้อลูกล่ะสาวครูบ่ได้ให้ดื้อใด สาวครูว่าเป็นคนฮู้
แล้วกินข้าวตู้ เดี๋ยว
แน่ตีนแตกนะ ลงมา มึงในประตูกินยังแต่แซ่บจัง มึงดูอู้คักแก่ มีดปาดด้วยฮะ
เพราะแต่ก็เจ้าก็บอกกินเลยแต่ก็เจ้าก็บอกกินอยู่นี่แต่ก็เจ้ากินอยู่นี่
มันแดดลูกมันแดด
อยากกิน มันแดดมากอ่ะ
มันแดด
กินที่ใส่ก็กินกว่า
มันแดดเลยนะ
ไอ้ดินหน่อยได้อุ้ยยังนะ ไปพาเห็ดนะอุ้ยยังให้ดินเป็นหัวบังด้วย ไปเห็ดนะ ไปพาเห็ดนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไปพาเห็ดอีหยังในเกมนะเฮ้ยน้ำมันนี่
เออ ใช่พอเห็นนะ
แม่นบ่ ออกจากโรงเรียนจักโมงมานี่
5 โมง
เกือบ4 โมง
4 โมง 5 โมง
ส่งเปิ้นมาเลยฮะ
6 โมง 7 โมง
ถ้า7 โมงมาได้7 โมงนะยกมือขึ้นดูนับดูนิ้วนะ1 โมง
1 โมง
แก
ไทยกิบไปใส่เบิดกิบนะ
เกี่ยวมา
ไทยกิบนะ
ไม่ใช่
ว้ายว้ายอยู่บ่จือบ่
เจอปะ เจอ
หาลูกสาวบ่เห็นเจ้า คิดว่าวิวบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้ว่ามื้อในแล้วจัก
เรียนคิดบ่
เนี่ยเราปรุงเนี่ย
เจอปะ เจอปะ
เพื่อลูกจะบ่นอนมูลังไปโรงเรียน
เจอปะปะ
จื้ออยู่ประตูจื้ออยู่ประตูน่ะ
เสียเซลเลย
แม่เจอปะแม่
ฮะ
จื้อจื้อ
แม่เจอปะ
มาจื้อแล้วลาตัวเองจื้อ
เจอปะแม่
บ่ หาบ่เห็นซะ
มันใบลงลูกมันใบนะ จื้อประตูจื้ออยู่
คนบ่เก่งเนาะอยู่จื้อลูกเนาะ
คนบ่เก่งมันใบนะ ปากเอาลูกหรอก มันใบบ่จื้อลูกเนาะ
ไปวิว
ยังรถกี่ได้ได้ดีอยู่นี่
รถในอ้วนมักคั่นแหละนี่ รถป้อมๆนี่ เนาะ
คือ
เอาว่า
คือนี่จับ
เออ คือจะนี่จ้ะ เปล่าน้องคือกันแล้วเจ้ากับป้อมๆคือกันแล้ว
ทำไมปอมปอม
เจ๊ยังจ้ะ
รถคือจุดนี้ใช่รถคันนี้จิ
จะสูงบ่ขึ้นหน่อย
มันป้อมมา
คือป้อมบ่ลูก
มันป้อมมาลูก
อ่ะไม่เข้านะวิว
ถูกไหม บอกว่าเต้นมาดึงดึงบ่เมื่อยเมื่อยอ่ะ
อย่าเต้นหลายเรื่องมันนั่นยังหักแต่หักแต่ในลงสวรรค์มันนั่นนะ ขี่น้อยเดียวนึง
ขี่รถไทยเหมือนกัน
ขี่รถไฟก็พอแล้วเต้นจ้าเมื่อย
เขาอยากเงิน
มันรถไทยสองสามรอบเหมือนกัน
คุณพ่อเขาอยากเงิน
อยากเมื่อยกับบ่ขี้เฮ้ยยากจัง
เขาบอกเขาอยากเงินอยู่นี่
ฮะ
เขาอยากเมื่อย
อยากเมื่อ
อยากเมื่อย
เขาอยากเมื่อย
ถ้าอยากเมื่อย
อยากเมื่อย
เออ
เอ้าอยากเมื่อยแท้
ลงพิงเมื่ออาบน้ำได้ลงพิงนะ
ทิมแล้วไปยัง อันเมื่อยน่ะ
เมื่อประตูพาเมื่อ
ถามว่าอาบน้ำแล้วบ่ลูกอาบแล้วว่าแล้วตู้อาบให้เออมื้อนี้ก็แพงแต่แพงอยู่มันบ่ได้ลมนะบิวเนาะ
อืม
ได้มื้ออื่นพุ่นสิลม
เอาว่า มาหมุนมันจม
เนาะบิว เดี๋ยวว่ามื้อตอนปีกานี่ปีนั้นน่ะ มื้อให้น้ำของปุ่นบ่ได้ร่มปานใด
ก็อยากกิน
นะ อยู่ที่ในสายดิน
ลงบิวลงต่อ ป้าพิงน้องพิงก็ไปโรงเรียนได้มื้ออื่นไปโรงเรียนรอดบิวตอนแรกผมมาดิ พอดีตอนเว้นมันสอบเวียกสอบงาน น้องพิงไปโรงเรียนน้องพิงมื้ออื่นป้าแจกข้าวแจกน้ำ เน่นั่นเมื่อไรบิว เคบเมื่อไร
เย้
มาแล้วมาแล
พ่ออ้ยากไปกินคุณมื่นนะ
ว
อีเดียวนี่ยังบ่มีเอาบัตรสิขายอยู่นี่นะทุกคน
เมื่อแรงนู่นล่ะ พาไม่ว่าชื่อเคมไม่แม่เด้อใส่เค็มเด้อ จักบ่ใส่เค็มจักเด้อ
ทางเป็นบ่ทางเป็นบ่
อีหลายทำเป็นบ่
บ้าเขาไม่อยากเอาใช้เส้น
อ้าวเป็นยัง
มันบ่เชื่อ
แซ่บ
เจ็บไอ้ขาวๆนะ
บ่
ชิ้นตานะ
ชีใส่เค็มเฮ้ย
ใส่เข้มชิ้นตานะ
เค็มๆเผ็ดๆนั่นเด้
อันแดงๆนะ
แม่นบ่ แดงๆหั่นแหละเอามาให้แม่เด้ออันหนึงเด้อ เอ้ยดิขายไข่ดุขายน้ำปั่นดิเว้ย
อืม
เอ้ยดิบ่คือไอ้เมนขายนะ
ขายน้ำกันก็อีแม่เนี่ยกูซื้อน้ำเปิ้นเด้
แผนกัน
ไข่ลูกหน่วย5,000ชื่อกับอีไล่แม่ไล่
ให้ขายนะ
ถ้าหน่วยหนึ่ง5,000นะบ่
เป็นให้ขาย ขายคนนะ
นี่นี่
เอ้ยดิขายแค่เพื่อนเนาะ เอ้ยเนยป้าเอาเพื่อนป้าปลามาให้อยู่กินนี่ นะอ้อมบ่แม่นอ้ายโตโต้น้องโตโต้เอารถอันนั้นแม่นบ่บ่แม่นเนาะ คิดว่าอ้ายโตโต้ไปเอาทางน้ำแข็งนะ ป้าเนยเอาปลามาให้พ่อหัน เกือบคักหลายป้านี่ว่าสิมื้อขี่รูดนั่นไปเฮ็ดลูก เปื้อนนั่น
ไปอาบน้ำยังไงนะ
เอานั่นไปใช้ เดี๋ยวโจกหัวหลังนะ
ยาแล้วบ่ยาแล้วบ่กิน
ยัง
ยังมากินได้ไหมฮะมันตุ้มเนี่ยนี่นี่
โอ้แงะคักหลายเจ็บไปแล้ว แซ่บบ่ ไปกินชาบูมื้อนั้นน่ะ แซ่บ ขอบใจป้าปานี่เลย
ขอบใจเลยป้าปานี่
เออ ป้าปานี่มาเอาน้องบิวมาล่อว่ะ มาล่อป้าปานี่อ่ะ มีโอกาสป้าปานี่สิขี่ยนต์มาหาบิวอีกว่ะ ป้าปานี่ว่าเมื่อยขี่ยนต์มา 25 ชั่วโมงพุ้นว่ะ
25 ชั่วโมงใช่
บ่ นับดูนิ้วเจ้าน่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 นับดู
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25
เออ อันนี้ ฮะ
26 27 8 29 30
โอเค
31 32 33
34
36 37 38 39 40 40
41 บัดนี้
อุ้ย แล้วมันใส่สี่หมด